คู่นี้มีแต่คนพูดถึง แอนนาเท็ดเพื่อนซี้ที่ทุกคนใฝ่ฝันจะมี ร่วมอมยิ้มไปกับคู่เพื่อนสนิทกันได้ในละครเมียอาชีพ ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 กด 33
ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าจากเพื่อนซี้ในละครตอนนี้มากลายเป็นเพื่อนซี้ในชีวิตจริงหรือเปล่านะคะ
โอ้โห
อ้าว
<laughs> สวัสดีค่ะพีทพอสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับส
ะ
ะ
วัสดีครับ
เมย์ ค่ะเห็นบอกว่าสำหรับการเล่นละครเรื่องเมียอาชีพเนี่ยทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยแต่เราก็เชื่อนะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนซี้กันจริง
ไม่
อืม
เพราะว่ามัน
ๆต้องพูดก่อนว่าตอนแรกเนี่ยมาเป็นเพื่อนซี้กันต่างคนต่างคิดถึงกันและกันยังไงบ้าง
เห็นเขาครั้งแรกอะคิดว่ายังไง
เมย์ร้ายไหมพีท
คิดว่าไม่น่าจะเข้ากันได้
คือใช่เราคิดว่า
เพราะว่าแต่ละคนคือแบบ
มีของ
ต่างคนต่างไม่คุยกันเลยครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเออ โหน่าจะเล่นยากแล้วว่ะเล่น
ทำไมถึงไม่คุยกับเมย์ตอนนั้น
ใช่ไหม เมย์ก็ไม่คุยด้วยเพราะเราไม่รู้จัก
เพราะพี่ไม่รู้จักใครไงถ้าเราไม่
อ๋
กันแต่
รู้จักกันแบบไม่เคย
อ
ว่าเราก็
เจอไม่เคยคุยมาก่อนอะไรเงี้ย
ไหว้ยิ้มทักทายเสร็จแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบเออ
ก็ แต่ถ่ายรูปก็เต็มที่นะเต็มเหนียวนะตอนถ่ายรูปพูดแบบดูแบบทำแบบ
เออ
professional อะไรเงี้ย
เออแล้วจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเออเฮ้ยคนนี้โอเคนี่เราเล่นกันแล้วแบบหรือว่าทุกวันนี้ก็ยังเอ้ยก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ไม่สิไม่เพราะว่าวันพอเรา fitting เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจนเริ่มถ่ายคิวแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เจอกันขนาดตอนที่มาถึงที่ห้างอ่ะเราก็
ค่ะ
ผ่านชิ้นได้ด้วยกันเรายังแบบค่อยๆเนาะ
ทีแรกด้วยกันเราก็ยังแบบเหมือนตอนที่แต่งหน้าครับเขาก็ยังเดินเข้ามาในห้องแล้วก็ นั่งแล้วก็มองหน้าแล้ว
ก็ยิ้มให้อยู่แล้วก็เป็นมิตรแต่เราแบบ
ก็ยิ้มเบาๆไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้คุยกันอยู่ดี
อ๋อยิ้มเบา
เออ
ยังไม่คุยกันอยู่ดีนะคะที่นั่นเราก็สุดท้ายมันต้องเข้าแล้วก็เลยเอามาต่อบทกันนิดนึง
เออเรา
ๆค่ะ
เราก็เลยบอกว่าโอเคเล่นได้เต็มที่เลยนะเป็น
แต่เราก็จะเออพี่พีเดี๋ยวจะ
อืม
เพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันเรา
อืม
เป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน หลอนตัวเองนะฮะหลอนจนรู้สึกว่าเออกูเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
เราก็ต้องเป็นเพื่อนกันแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะแล้วผู้จัดอุ๊เนี่ยนะคะเขา เห็นอะไรในตัวเราถึงเอามาเล่นเป็นตัวเพื่อนซี้กับเมย์คะ ได้ถามเขาไหม
อ๋อ
รู้จักอุ๊ไหมอุ๊พัชนีรู้จักเขาไหม
เออ อู้น่ะ โอ้รู้จักฮะเรียกว่าเป็นผู้มีพระคุณนะฮะเนี่ย
อื
อือหือ
ม
จริงไหมจริงดูจริงไหมไม่ก็คือ
ค่ะ
ตอนแรกอ่ะพี่ พูดได้ไหมอะ
พูดได้นี่อุ๊เขานั่งดูอยู่เขาอนุญาตหมดละ
ไม่ มันจะเสียกับเราไง
อ่ะพูดว่า
คือตอนแรกอ่ะมีเขามีเหมือนแบบมีคนบอกว่าเออเนี่ยอยากให้พี่ไปเล่นละครอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยใช่ไหมแล้วคือทางของบริษัทพี่อู๋แหละเขามาขาย ป้าตาลอ่ะมาขาย แต่ขายเราแบบ ขายขี้หน้าเราอ่ะ เราก็เลยโอ้โหไปพูดงี้ปุ๊บว่าเขาใครจะจ้างกูวะอย่างเงี้ยเออสุดท้ายเขาก็จ้างอ่ะ
เออ
อะไรเงี้ยแล้วก็ โอเค พอลองมาทำปุ๊บเราก็ happy enjoy การทำที่กองนี้เราก็พยายามจะเหมือนเพราะว่าที่เนี่ยน่ารักโดยการเขาเปิดโอกาส
ค่ะ
ให้ เราได้มีส่วนร่วมในตัวละครตัวนั้นอะไรเงี้ยได้ทำความเข้าใจได้ analyze ไปด้วยกัน
เออค่ะแล้วส่วนของเมย์เองอะคะผู้จัดเขาเลือกเมย์มาเล่นตัวนี้เพราะอะไรคะ
ค่ะ ก็คงเวลาพี่อูอ่านคือมันจะมีความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนแบบ
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ
มันไม่สวยไง
ความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนเด็กด้วยว่าแบบว่าเราเป็นคนแบบ
เออ
<laughs> อันนี้อ่านเราคือชอบคือนางไม่สวยตอนเด็กทำยัง
เออ
อ้วกอ้วก
ไงผู้ชายก็ไม่รักเพื่อนเรียกอ้วกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอศัลยกรรมมาก็คือเป็นแบบนี้แล้วก็คือต้องเป็นเมย์แล้วแหละ
เออ เออ <laughs>
ไม่ก็ คือเล่นบทประมาณแบบนี้มาแต่มันก็ไม่แทบจะไม่เหมือนกันนะ
เออเออเออ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ว่า detail มันเยอะกว่ามันต้องเก็บกดความรู้สึกความรักความชอบที่แบบแสดงออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังๆก็เริ่มแบบร้ายกาจเริ่มรุนแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ คือ อืมอืมอืมแต่ว่าสิ่งที่เห็นเด่นชัดมากก็คือความสัมพันธ์นะระหว่างแบบว่าเพื่อนสอง
อืม เพื่อน
คนอะไรแบบนี้เล่นยากไหมเล่นยากไหมแต่ว่าเราดูแล้วแบบว่า
ค่ะ
ตอนแรกก็ยากนะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบพอเราเจอกันปุ๊บเราก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะคุยกันแต่พอเข้าฉากคือมันก็ต้องเป็นตัวละครตอนนั้นคือมันต้องรักกันจริงๆมันต้องสนิทกันมากจริงๆเราก็เลยเป็นตัวละครเสร็จปุ๊บก็ติดออกมาข้างนอกเลยเนาะตั้งแต่วันแรกอะ
อืม
หลังจากนั้นแล้วมันเหมือนมันแบบปลดล็อกอะ
มันก็เลยแบบทำงานง่าย
เคมีมันได้
มันใช่มันเหมือนปลดล็อกแต่ไม่รู้แต่บอกไม่ถูกนะว่าไปปลดล็อกตรงไหนไปเข้ากันได้
ขึ้นอะไรแบบนั้น
อ่า
เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่มันแบบ
ใช่แต่มันเป็นเหมือนเคมีเนาะ
มันไหลไปแบบ
เออเออ
เออ
ไหลไปเองอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็คุยภาษาเดียวกัน
อ่า
ใช่
อืม
ค่ะแล้วแอนนาในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเรารู้สึกยังไงบ้างกับตัวละครตัวนี้
เอาจริงๆเราเมอินมากอะ
อืม
เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็แบบรักตัวละครตรงนี้มันรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยที่เล่นอะเอาจริงๆก็คือไว้ใจพี่อุอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
ทุกเรื่องคือแบบพี่อุเป็นคนแบบตั้งใจแล้วก็แบบว่าให้
ค่ะ
detail กับทุกๆเรื่องทุกตัวละครแบบ
อืม
จริง
ดูแลดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรื่องนี้คืออินมากตรงที่แบบว่าพอมันได้แบบไป touch ตัวละครความรู้สึกนั้นอะแล้วมันรู้สึกเลยว่าโหเวลามันเจ็บคือมันเจ็บจริงๆแล้วเวลามันรักนี่คือรักจริงๆ
อืม อืม
แบบแล้วเวลาเกลียดก็คือแบบเกลียดจริงๆอะ
อืมเคยรักใครที่เขาไม่รักตอบเหรอคะ
อืม
ไม่มี
หมู
ทำไมทัดใจง่าย
ไม่แต่พอเล่นไปแล้วรู้
ชงแรง
แล้วมันรู้ไงมันรู้เลยว่าแบบแอนแบบรักดิดแค่ไหนแล้ว
อ่า เจ็บแค่ไหน
รอดิดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือมันก็มีคนเห็นใจ character เราเยอะไง
เคยมีฉากร้องไห้ด้วย แต่คนก็ด่าเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันทำอะไรไปที่ผ่านมาเนี่ยมันทำอะไรไปโดยที่แบบขาดสติแล้วมันเกินไปแต่พอแบบเราดูเราก็รู้สึกว่ามันเกินไปจริงๆว่ะแต่จะให้ทำไงอ่ะ
อืม อืม
ทำยังไงเขาถึงจะแบบกลับมาเป็นแบบกลับมาแบบเป็นของเราต่อให้ไม่ได้ในฐานะแฟนแต่ก็คือ
เออ
เออ
ในฐานะเพื่อนคือแบบก็ไม่ให้หายไปไหนอ่ะ
สนิท
ครับ
โอ้
ความสำคัญมันหายไปเมื่อผู้หญิงคนนี้เข้ามาอะไร
มัน
อืม
อย่างเงี้ย
เกิดเพราะความขาด
อุ๊ย มากเลยอ่ะอย่างเพื่อน
แล้วคืนนี้อะค่ะสติเลเวลไหน
เออ
อ๋อคืนนี้มีขาดสติค่ะคืนนี้ถือไพ่เหนือกว่า
เออเออ
สวยๆก็แค่จะโยนไพ่ออกไปแล้วก็แบบคิดเอาเองนะ
เออ
เออ
ฉันทำทุกอย่างแล้ว นี่ก็เหมือนกัน ฉันพูดอะไรไปก็ไม่เคยเชื่อ
เออ เออ
สุดท้ายก็เลยเป็นบ้าไปเลย
ไม่แต่เราเห็นนะตัวเท็จอะถึงจะห้ามถึงจะแบบให้สติอะไร
เออ
แต่สุดท้ายเวลาไปลุยไปไหนก็
ไปด้วยกัน
ไป support
ไม่คือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราต้องไปเราอยู่กับเพื่อนเราแค่นั้นเองฮะเราคือเราก็ทำทุกอย่างให้เพื่อนเรามีความสุขที่สุดเพราะเรารู้ว่าเรารักเพื่อนมากจนเรารู้สึกว่าอะไรความสุขของเพื่อนคือความสุขของเราแค่นั้นเองนั่นคือตัวละคร
เออ อ๋อ ค่ะ ค่ะเรารักตัวละครตัวนี้ไหม
ก็ใช่แบบก็คล้ายๆตัวตนเราเรารู้สึกว่าเราเหมือนเต็มที่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อเต็มที่กับเพื่อนแล้วก็ทิ้งเพื่อนด้วยเวลาเห็นผู้อะไรอย่างงี้ในละครนะ
เออ
<laughs> เห็นบอกว่าใครเรา
ใช่ใช่เจอผู้ bye bye อย่างนี้เลย
ไม่แต่ว่าเห็นว่าคืนนี้เขาจะชวนไปเข้าบ้านใช่ไหมเมย์
ค่ะ
หนูเหรอคะ
ใช่ คุณจะมีกิจกรรม Facebook Live ไง
อ่าใช่
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
ใช่ครับ
1 ทุ่ม 20 ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งทุ่มยี่สิบ นะครับวันนี้นะครับ
อืม
บ้านเมียอาชีพร้องจิ้นฟินไลฟ์นะครับทาง
ค่ะ
Facebook แล้วก็ Twitter ช่อง
CH3 Thailand
CS3 Thailand
CS3 Thailand ค่ะ
อ่าใช่ค่ะก่อนที่เราจะชมละครค่ำคืนนี้
ใช่
ใช่
นะคะเราก็มาเปิดบ้านมาพูดคุยกับเหล่านักแสดงกันก่อนนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ